ดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะใครที่มีผิวแห้งกร้านผิวไม่มีความชุ่มชื้นผิวไม่กระจ่างใสนะคะห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะซึ่งจะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสไวมากๆเลยนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้นะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะนี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้โยเกิร์ตนะคะใครจะใช้โยเกิร์ตรสอะไรก็ได้เลยนะคะถ้า ในส่วนของโยเกิร์ตไม่ต้องให้เขามีเนื้อผลไม้อยู่ข้างในนะคะให้เขาเป็นแบบบดละเอียดนะคะสามารถเอามาใช้ได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นรสอะไรนะคะในส่วนของโยเกิร์ตเนาะเขาจะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยกระชับรูขุมขนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้โยเกิร์ตอยู่ที่1ช้อนชา 1-2 ช้อนชานะคะ ต่อไปนี่เลยนะคะคือน้ำผึ้งนะคะในส่วนของน้ำผึ้งก็จะไปฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะในส่วนของน้ำผึ้งเราจะใช้1ช้อนชานะคะหาซื้อได้ตามเซเว่นเลยนะคะในส่วนของ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะคือส้มนะคะใครไม่มีก็ใช้น้ำมะนาวแทนได้เลยนะคะในส่วนของส้มก็จะมีวิตามินซีที่สูงมากๆเลยนะคะก็จะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะใครที่แพ้มะนาวแนะนำให้ใช้ส้มนะคะจะดีมากๆเลยนะคะในส่วนของส้มเนาะเราจะใช้ส้มอยู่ที่1ช้อนชานะคะถ้าใช้น้ำมะนาวก็ใช้1ช้อนชานะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 3-4 ครั้งเลยนะคะ นี่เลยนะคะเราผสมให้เขาเข้ากันแบบนี้แล้วเนื้อเขาจะเนียนสวยมากๆเลยนะคะ มีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนแบบนี้เลยนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้หน้าเราจะใสมากเลยนะคะพอกได้ทุกวันเลยนะคะพอกหน้าด้วยโยเกิร์ตนะคะ หน้านี่จะใสมากเลยนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ นี่เลยนะคะ ให้เราพอกไว้แบบนี้ให้พอกหนากว่านี้ก็ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นแล้วเราก็ปล่อยให้เขาแห้งนะคะ หรือ 15-20 นาที หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ หลังจากที่เราไปล้างหน้าออกแล้วหน้าของเราเนี่ยจะชุ่มชื้นจะกระจ่างใสมากเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ